สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บน Discord นะครับบนคอมนะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับสร้างห้อง Discord ของเราเองนะครับหรือว่าสร้าง Server ของเราเองนะครับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดเจ้าโปรแกรม Discord บนคอมของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นนะครับให้สังเกตตรงแถบด้านซ้ายตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรชี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ย scroll เมาส์ลงมาทางด้านล่างสุดเลยครับผม
Okay.
อ่าจนมันไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ มันจะมีปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นว่า add server นะครับ ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย จากนั้นนะครับในหน้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือก template ได้นะครับว่า Discord ที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมเรื่องเรียนนะครับผมสามารถเลื่อนลงมาดูได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครคิดไม่ออกนะครับ ก็จิ้มไปที่อันบนเลยครับ create my own ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกไปที่ for me and my friend นะครับผม ตรงนี้ชึบ แล้วก็ในช่องต่อมานะครับ ช่องนี้ก็คือเจ้าชื่อห้องของเรานะครับ หรือว่าชื่อ Server ของเรานะครับ ในตัวอย่างผมจะเปลี่ยนเป็นเกม ซี เอช แบบนี้นะครับผม และเราสามารถเลือกอัปโหลดรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าต้องการให้รูปไอคอน Server ของเราเป็นแบบไหนนะครับ ก็คลิกลงไปเลย แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่ต้องการได้เลยครับผม จากนั้นกดที่ปุ่ม Open ขึ้นมาได้เลย อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดไปที่ปุ่ม Create ตรงนี้หนึ่งที เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แปลว่าเราได้สร้าง Server เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเกิดของใครมีหลายห้องก็ให้เลื่อนขึ้นไปบนสุดนะครับผม อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นห้อง Discord ของเราขึ้นมาให้ใช้งานเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เราก็สามารถใช้ Discord ได้ตามปกติเลยครับผม เพื่อนๆจะไปเพิ่มห้องสำหรับพิมพ์ข้อความตรงนี้ขึ้นมาด้วยก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้ หรือถ้าเกิดต้องการเพิ่มห้องพูดคุยตรงนี้เพิ่มขึ้นก็กดไปที่บวกตรงนี้นะครับผม และก็เลือกเป็น Voice Channel จากนั้นก็อย่าลืมตั้งชื่อให้เขาด้วยนะครับผม อ่ะ สมมุติตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ ชึบ อ่า แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นห้องแบบนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ทีนี้เพื่อนๆก็ไปเชิญคนอื่นมาเข้าห้อง Discord ของเพื่อนๆ แล้วก็เล่นใช้งานได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ